สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2566 ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 1,982 ดอลลาร์ถึง 1,993 ดอลลาร์ท่ามกลางการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐหลังการเปิดเผยตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตรสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าคาด ส่งผลให้มีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ล่าสุดนะคะนักลงทุนให้น้ำหนัก 90.2% ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะคงดอกเบี้ยที่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% ในการประชุมวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคมด้านสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสยังคงดำเนินหลังการแถลงของฮัสซันผู้นำอิสบอลเลาะห์ไม่ได้ประกาศสงครามหรือปลุกระดมกองกำลังอย่างที่ตลาดคาดการณ์แม้สถานการณ์ไม่ได้ขยายวงกว้างมากขึ้นแต่อิสราเอลยังโจมตีทางอากาศใส่ฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องตามที่นายกอิสราเอลได้กล่าวย้ำจุดยืนไว้ว่าจะไม่ทำข้อตกลงหยุดยิงจนกว่าจะส่งตัวประกันคืนมาทั้งหมดปัจจัยที่กล่าวนะคะตลาดได้ลดการตอบสนองทำให้ทองคำได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่ลดลงขณะที่ตลาดจับตาถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดเพื่อประเมินแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในระยะถัดไปภาพรวมค่าเงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 35.377 ถึง 35.586 บาทต่อ 1 ดอลลาร์แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,980 ดอลลาร์และ 1,970 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,960 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,000 ดอลลาร์และ 2,010 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,020 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2566 อ้างอิงราคาของวันที่ 6 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 5 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2566 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 33,300 บาทขายออก 33,400 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 32,700 บาท 12 สตางค์ขายออก 33,900 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 6 ราคาเป็นลบไปที่ 150 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรับติดตามนะคะเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ